Inverter Hybrid sun d หก เค ใช้ร่วมกับตู้คอมไบน์สำเร็จรูป ตอนนี้ใช้ไฟกินกระแสอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์ตอนนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ใช้ไฟอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก วัตต์ แผงผลิตได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์ ที่เหลือก็ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาผสมนะครับ เดี๋ยวจะไปดูแผงแผงตอนนี้ใช้ สี่ แผง ซ้ายมือก่อนนะครับ ยังไม่มีงบ รองบก็จะเพิ่มเป็น เก้า แผง ถือว่าใช้ดีนะครับ ประหยัดไฟได้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า หนึ่งเดือนประหยัดไฟได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ